จริงๆแล้วคนไม่ได้เกลียดธุรกิจนี้แต่เกลียดวิธีการที่คนส่วนใหญ่เอาไปทำผิดๆเนาะเพราะธุรกิจมันดีอยู่แล้วตัวสินค้ามันดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัวธุรกิจนะเกี่ยวกับคนที่เอาไปทำวิธีผิดๆนะครับโอเคดีมากๆเลยอ่ะอีกคำถามหนึ่งรู้แหละว่าดีหมดแหละ รู้แล้วว่ามาพูดไม่เก่งก็ทำได้เข้าใจ แต่ในความจริงอ่ะพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เรามีงานกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ มีกิจการกันอยู่แล้วถูกไหม เวลาบางทีมันก็แทบจะแบบมันก็ไม่ไหวอะลูกเล็กอย่างเงี้ยแล้วต้องแบบว่า ต้องมาเรียนต้องมาประชุมกันบ่อยๆบางทีก็มาตบมือด้วยและที่สำคัญคือ การมาเรียนแบบนี้เนี่ยมันเสียเวลาไหมก็รู้วิธีการอยู่แล้วก็ต้องไปขายของไปชวนคน ไม่เข้ามาประชุมบ่อยๆได้ไหมอ่ะก็ในเมื่อมันก็แค่ไปหาคนน่ะ มีใครคิดแบบนี้ไหมครับ ไม่ต้องยกยักหน้าก็ได้
พูดเลยว่าเยอะ
รู้สึกว่าไม่ต้องตอบข้อโต้แย้งคนอื่นนะครับเอาคนในห้องก็น่าจะโอแล้วฮะ แบบไม่ไหวอ่ะประชุมทุกวันน่ะงานยุ่งอ่ะธุรกิจยุ่งอ่ะแล้วมันก็แบบ ก็ไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลยจะตอบยังไงดีนะครับอ่ะขอ hardcore ครับพี่ต้อยครับพี่ ยังไงครับพี่
เฮ้ยจะสำเร็จจริงปะวะอ้าวไม่ใช่ <laughs> นะคะแต่อย่างนี้บางทีดูเคสนะ แต่ว่าจะไม่มีการตอบแบบย้วยอะ เช่นบางทีเขาอยากสำเร็จอะแต่เขาบอกไม่ประชุมเราก็กลัวเขาไม่ทำไงก็เลยบอกเฮ้ยไม่ต้องประชุมเลยนะเฮ้ยแบบนี้ไปชี้ทางให้เขาไม่สำเร็จเลยนะ คือเราต้องบอกในสิ่งที่ถูกต้องเขาอะแต่ถ้าโอเคคนยังใหม่ๆอะค่อยๆลองแนะนำเขาเริ่มจัดเวลาได้นะคะแต่ได้เองเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยนะอยากสำเร็จมากเลย โอ้โหแบบเก็ตเลยเฮ้ยพี่อยากทำธุรกิจนี้มากอยากสำเร็จอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่ไม่ประชุมได้ป่ะเดี๋ยวยุคสมัยนี้ยิ่งมีแอปพลิเคชันด้วยนะมีการต่อรองขออยู่แต่ในป๊อปคอร์นได้ป่ะโอ้โห นะคะนะเดี๋ยวนี้มีต่อรองอย่างนี้ด้วยนะ นะ <laughs> นะใครอยู่ในป๊อปคอร์นนี่สะดุ้งโยงอยู่เลยนะ สะดุ้งอยู่ในป๊อปเลยนะ <laughs> นะคะคืออย่างนี้นะคะแล้วก็จะชี้ให้เขาเห็นความคุ้มค่านะคะนะความคุ้มค่าของธุรกิจว่ายังไงบอกว่าโอเคธุรกิจเนี่ยข้อดีอ่ะมันเริ่มต้นธุรกิจใช่ไหม600อ่ะมันเริ่มได้เลยถูกไหมนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะนะคะถ้าสมมติเราคิดว่าเราต้องการอะไรกลับไปอ่ะถ้าคุณทำธุรกิจเนี้ยต้องการแค่ค่าน้ำค่าไฟค่ามือถือกลับไปอ่ะ หลักพันอ่ะ จะอยู่แค่ในป๊อปคอร์นอ่ะโอเคมันก็สามารถสร้างรายได้แบบนั้นได้ อันนี้ก็พูดจริงๆไม่ใช่อัน
เริ่มจริงจังมากขึ้นนะครับ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้
ใครเป็น downline ครับ
<laughs> ไม่ใช่บางทีอ่ะอันนี้คนอยากสำเร็จแล้วมาพูดจริงๆกับเราอ่ะใช่ป่ะคือบางทีเราก็ต้องให้เขาเข้าใจอ่ะนะคะอันนี้บางทีมันไม่ใช่เป็นข้อโต้แย้งเบื้องต้นด้วยนะบางทีคือทำระดับหนึ่งแล้วอ่ะหรือสมัครไปแล้วอ่ะแล้วมาถาม นะคะแต่ได้บอกว่าแล้ววันนี้อยากได้อะไรกลับไปอ่ะแต่ถ้าบอกว่าอยากได้รายได้หลักแสนอยากได้รายได้ passive income อยากได้รายได้หลายๆแสนได้บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้เพราะยังไม่เคยเจอนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเพราะว่าที่เรามานั่งประชุมมาประชุมกันเนี่ยไม่ใช่ว่าโหยมาประชุมขัด X4 ให้มันขาววะเข้าใจว่าคือแต่มันอะไรเรามาสร้างผู้นำถูกไหมคุณจะมีองค์กร passive อะนะคะแล้วคุณต้องอะไรคะก็ต้องสร้างผู้นำอะบรรยากาศอะนะคะผู้นำเนี่ยค่ะสามารถสร้างผ่านห้องประชุม นะคะแต่ยกเว้นถ้าในกรณีถ้าเขายังไม่เปิดใจมากนะคะนะก็โอเคเริ่มต้นแต่ค่อยๆ lead เขามายกตัวอย่างนะคะพี่แก่นก็เป็นท่านหนึ่งที่น้องติ๊กอะชวนเริ่มต้นจากป๊อปคอร์นก่อน นะคะแต่พอป๊อปคอร์นเราเปิดใจปุ๊บนะคะเพราะแต่ก่อนอยู่บางแคไม่ไกลไงก็ค่อยๆเคลื่อนมาเฮาส์บางแคตอนแรกก็ไม่มาสำนักงานใหญ่นะแต่พอเปิดใจปุ๊บนะคะทำไมคะวันรุ่งขึ้นแกมาเองเลยอะแล้วหลังจากนั้นก็มาตลอดเลยนะคะจนกระทั่งตอนนี้ทีมงานมากันเต็มเลยอะค่ะนะคะก็คือมาถูกทางแล้วปรบมือให้หน่อยค่ะ นะคะ นะคือเรามีฟังก์ชันอะในป๊อปคอร์นทุกวันจันทร์ของเราอยู่แล้วใช่ไหม Winnership อะแต่มันก็มีฟังก์ชันห้องประชุมของมันแต่แล้วฟังก์ชันมันมีความหมายมันมีคุณค่าที่แตกต่างกันป๊อปคอร์นไม่สามารถสร้างผู้นำได้ค่ะป๊อปคอร์นไม่สามารถให้บรรยากาศได้มากค่ะความสำเร็จบรรยากาศสำคัญมากนะคะยกตัวอย่างนะคะถ้าคุณจะออกกำลังกาย ระหว่างนะคะคุณนะคะซื้อเครื่องออกกำลังกายแล้วไปไว้ที่บ้าน กลับไปฟิตเนสนะคะอันไหนได้ออกกำลังกายมากกว่ากัน ฟิตเนสถูกไหมได้บรรยากาศถูกไหมถ้าซื้อเครื่องออกกำลังกายมันจะกลายเป็นราวตากผ้า ถูกไหมได้บรรยากาศถูกไหมได้ไปฟิตเนสทำไมโอ้โหคนนู้นก็ออกคนนี้ก็ออกก็ต้องออกถูกไหม อ่านหนังสือเหมือนกันนะคะถ้าคุณอ่านที่บ้านกับไปห้องสมุดอ่ะอันไหนขยันกว่ากันอ่ะ ห้องสมุดนะคะเพราะอะไรคะอยู่ที่บ้านก็หลับเป็นได้คนหนึ่งที่ไม่ อ่านหนังสือที่บ้านเลยนะตอนเรียนอ่ะเพราะอะไรว่าแมวเดินผ่านเนี่ยก็หยุดโอ้โหเล่นกับแมวหมดเวลาแล้วไม่ได้อ่านหนังสือเลยอ่ะ เวลาจะสอบเลยต้องเอาตัวเองไปอยู่ห้องสมุดทุกทีคือเราต้องบังคับสภาพแวดล้อมเราสู่ความสำเร็จไง นะคะคราวนี้ได้ทำธุรกิจเนี่ยมันต้องการบรรยากาศท่านคิดดูดิคือเนี่ยในห้องนี้มันมีแรงพลังอ่ะมันมี energy อ่ะมันมีพลังอ่ะแล้วมันมีพลังดึงดูดของคนมีเป้าหมายมีความฝันหมดเลยอ่ะนะคะมันแตกต่างกันมากเลยอ่ะกับที่ท่านไม่เรียนรู้เลยกับท่านอยู่แค่ในแอปพลิเคชันบางอย่างนะคะซึ่งอะไรคะมันได้บรรยากาศของความสำเร็จแต่เองตอนที่ได้ลาออกมา full time เชื่อไหมขนาดมานั่งโทรศัพท์อ่ะนะคะตอนช่วงที่ใครยังควบคุมตัวเองไม่ได้ก็ยังมานั่งโทรเนี้ยให้ได้บรรยากาศเลยอ่ะ นะคะแล้วก็บางทีถ้าท่านห่อเหี่ยวอะนะแล้วท่านไปห่อเหี่ยวอยู่ที่บ้านนะ มันจะเหี่ยวเลยอ่ะเข้าใจปะคือสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรยิ่งถ้าสมมติอ่ะห่อเหี่ยวท่านต้องรีบเอาตัวเองอ่ะเข้าบรรยากาศเพื่ออะไรคะเพื่อมาเติมพลังเติมความฝันเติมเป้าหมายเติมแรงบันดาลใจถ้าสำเร็จต้องทำแบบนี้แล้วเชื่อไหมคะถ้าท่านเป็นคนติดบรรยากาศไม่ใช่พยาบาล <laughs> ติดบรรยากาศนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะท่านจะเป็นคนที่ตื่นเต้นและกระตือรือร้น แล้วโรคกระตือรือร้นเนี่ยเป็นโรคติดต่อที่ดีขององค์กรท่าน และท่านจะเอาโรคความกระตือรือร้นเนี่ยค่ะไปติดต่อในทีมมาทีมงานท่านจะกระตือรือร้น active นั่นหมายถึงว่าท่านจะมีองค์กรที่ฟูขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะนะเพราะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดจากบรรยากาศนะคะก็ยังการันตีเลยนะคะว่าการเข้า center บรรยากาศเนี่ยสำคัญ ถ้าใครใหม่ๆก็ค่อยๆเริ่มจัดตาราง แต่ถ้าใครอยากสำเร็จมากๆเลยนะคะ ยิ่งช่วงแรกท่านต้องเรียนให้มากที่สุดรู้ให้เร็วที่สุดเลยอะค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะก็อย่าไว้ใจตัวเองโดยการขาดบรรยากาศเต้เองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่การันตีเลยไม่เคยขาดแคมป์ F3 เลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วไม่เคยที่จะไม่ไปด้วย เพราะรู้ว่ามันเป็น อะไรคะมันเป็นสิ่งสำคัญเป็นฟังก์ชันสู่ความสำเร็จนะคะทั้งเคลื่อนทีมไปทั้งตัวเราไปเราก็ได้อะไรอะอะไรที่มันเป็นปัจจัยเป็นฟังก์ชันอะคือมันเป็นเงื่อนไขของความสำเร็จอะเราอยากสำเร็จวันนี้นะคะเราต้องอะไรคะเราต้องทำตามเงื่อนไขความสำเร็จถูกไหม นะคะไม่ใช่ว่าอยากสำเร็จเลยแต่ไอ้นู่นแต่ไอ้นี่แต่ไอ้นั่นน่ะใช่ไหมนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญถ้าท่านสำเร็จแล้วอะนะคะค่อยเป็นไงคะพอมันเสร็จแล้วค่อยว่ากันเข้าใจว่านะค่อยแบบอะไรคะบางคนบอกว่าจะไม่เข้าได้ไหมเนี่ยจะไปขี่จักรยานเหมือนพี่ติ๊กธนวัฒน์แล้วจะสำเร็จอะ <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะก็เขาสำเร็จแล้วไงเขา passive แล้วอะถูกป่ะนะถ้าอย่างนั้นอะค่อยว่ากันนะแต่ที่เนี้ยนะคะข้อดีคือถ้าท่านทำสำเร็จแล้วช่วงไหนท่านจะหยุดชั่วคราวก็ได้หรือใครพอแล้วอยากหยุดไปเลยก็ได้แต่ว่าแบบคุณนกเนี่ยก็ไม่รู้จะให้หยุดทำไมเพราะอะไรคะ แต่ช่วงไหนแกอยากหยุดก็หยุดไปเลยถูกไหมไปอยู่ยุโรปก็ไปทั้งเดือนเลยตอนนั้นอะไปเที่ยวยุโรปเกาหลีทั้งเดือนเลยแต่อายุก็ยังน้อยอยู่ <laughs> แล้วทำก็ทำด้วยนะคะมันอะมันสะใจอะนะคะแล้วก็มีคุณค่าให้กับทุกๆคนนะคะแต่การันตีเลยนะคะจะทำทันถึงจุดหนึ่งเนี่ยค่ะท่านจะหยุดช่วงไหนอะได้แต่อย่าเพิ่งมาหยุดช่วงแรกนะโอเคป่ะ นะบางคนทำเนี่ยนะพูดจริงแล้วถ้าจะหยุดพักสักนิดนึงนะต้องขั้นต่ำอะไม่ต่ำกว่า area จริงๆนะคะแล้วก็แต่ว่าถ้าใครจะเอาอย่างนั้นเลยคือ move ไปถึง IEBA National IEBA ทีเดียวแล้วค่อยหยุดอย่างนั้นยิ่งโมเมนตัมยิ่งสูงกว่านะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไรคะ สิ่งที่มันจะเคลื่อนได้เร็วก็คือบรรยากาศและห้องประชุมเนี่ยที่จะพาท่านสู่เส้นทางความสำเร็จตรงนั้นนะคะนะโอเคไหมคะค่ะ
โอเคครับปรบมือให้พี่ต้อยครับ มีใครกล้าถามแกต่อไหมครับกล้ามีข้อโต้แย้งต่อไหม <laughs> เอางี้อีกคำถามหนึ่ง ถามพี่ตู่ครับถ้าเกิดว่าเป็นนักธุรกิจเนี่ยมาช่วงแรกเนี่ย นะธุรกิจผมเนี่ยลงทุนไปเป็น100 ล้านแล้วคุณตู่เวลาก็แทบจะไม่มีโอเคเดี๋ยวอยากทำเดี๋ยวทำด้วยแต่พอเข้าใจแล้วฟังแล้วลูกเข้าใจไม่มาเรียนได้ไหม เพราะว่ากิจการที่บ้านก็ยุ่ง ครับ
ได้ครับคุณเมย์นี่ คุณเมย์ไม่มาเรียนก็ได้ไม่ติดอะไรนะครับแต่ ต้องยอมรับว่า ถ้าคุณเมย์ไม่มาเรียนมันก็เหมือนการทำธุรกิจที่หลักร้อยหลักพันนะครับแต่วันนี้ผมชวนคุณเมย์มาเนี่ยตั้งแต่เรา STP กันเนี่ย เราหารายได้ passive แบบหลักแสนหลักล้าน เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เรียน คุณหมายว่าจริงไหม ถ้าไม่เรียนหลักร้อยหลักพันไม่ต้องมาเรียนนะก็เอาไปขายของเลยยังไงก็ได้ตังค์ทำธุรกิจไหนก็ได้เงิน แต่ทำธุรกิจนี้จะให้ passive แบบหลักแสนหลักล้านอย่างที่เราเขียนกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยไม่เกิน 2-3 นาทีเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เรียนนี่ผมขอพูดตรงๆแต่ผมเข้าใจแรกๆผมก็คิดอย่างนั้นเพราะเรียนเรานึกถึงอะไร ต้องมานั่งเรียนทฤษฎีนู่นนี่นั่น แต่ผมยืนยันในการเรียนในธุรกิจ Universe Network เป็นการเรียนที่สนุกและท้าทายมาก เพราะเป็นการเรียนที่คนทำธุรกิจเนี่ย มาบอกเลยว่าเขาทำยังไงให้เราออกไปทำเลย มันคือการเรียนภาคปฏิบัติจริงๆซึ่งผมเรียนว่าเราทำธุรกิจกันมา เรากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เราลองผิดลองถูกมานานขนาดไหน เราเสียเงินเสียทองไปมากขนาดไหน เสี่ยงมากขนาดไหนล้มแล้วตั้งอีกล้มแล้วขึ้นมาตั้งอีกถ้าใจเราไม่เจ๋งพอเราไม่มีความมุ่งมั่นพอผมเชื่อว่า คุณกับผมคงไม่อยู่จุดนี้ได้ มันต้องใช้ความพยายามและความเสี่ยงเยอะมาก แต่ในธุรกิจนี้มีคนที่ทำมาหมดแล้วแล้วมาบอกเลย ถ้าเราเข้ามาและเชื่อ และออกไปทำตาม คุณเอว่าประสบความสำเร็จเร็วไหม เร็วมากมันแค่นั้นเองแล้วมันสนุกมากและผมยืนยันจริงๆว่าถ้าคุณเอได้เข้ามาเรียนคุณเอจะชอบจริงๆเพราะเราในฐานะนักธุรกิจเราอยากได้เคล็ดลับความสำเร็จของคนที่สำเร็จอยู่แล้วเราค้นหามาตั้งชีวิตธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์แบบนี้เลย งั้นพฤหัสนี้เจอกันคุณเอ นี่
อ่ะ พี่นกคะ
ค่ะ
เรียนมหาลัยมาก็ตั้งเยอะแล้วค่ะแล้วทุกวันเนี้ยเลิกงานก็ต้องประชุมกับเจ้านายโอ้เบื่อจะตายอยู่แล้วครับพี่แล้วต้องมาประชุมกับพี่เหรอครับพี่
ค่ะ เมย์พูดความในใจปะคะเนี่ย ทำไมเมย์ต้องใส่อารมณ์ขนาดนี้คะเนี่ยนะคะขอบคุณมากนะคะพี่เมย์สำหรับคำถามนะคะคล้ายๆบ้าน The AF นางงามนิดนึงคือถ้ามีอีกวิธีที่ตอบได้นะบางทีพวกเราก็จะใช้บ่อยๆคือใช้หลักการการทวีค่าในการตอบนะคะถ้าว่าเรื่องเรียนนี่เจอเยอะไหม แต่จะบอกว่าคำถามนี้ดีมากๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเจอคำถามนี้แล้วแสดงว่าคนนั้นกำลังจะทำแล้วนะ แต่แค่กำลังจะทำแบบขอมีเงื่อนไข ย้ำพี่ตู่พี่ต้อยอีกทีก็คือว่างั้นต้องบอกเงื่อนไขที่ถูก คือเพราะว่าอะไรพวกเราอย่างนกเองเนี่ยทำใหม่ๆกลัวนะคะกลัวดาวคือยังไม่มี downline ไงก็กลัว downline เลิกยังไม่ทันจะมีแล้วมันกลัวเลิกแล้ว กลัวไม่มีไงก็เลยเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยเหมือนอารมณ์แบบไม่มีเงิน ไม่ต้องมีเงินก็ทำได้ไม่มีเวลาไม่ต้องมีเวลาก็ทำได้อันนี้เขาเรียกกำปั้นทุบดินตอบแล้วไม่ได้เรื่องอะไรเลย บอกว่าไม่เรียนทำได้ไหมได้คิดว่าเขาจะเปลี่ยนใจทีหลังหรอคะเขาไม่เปลี่ยนใจทีหลังหรอกค่ะ ท่านติดกระดุมเม็ดแรกถูกมันก็ถูกหมดแหละถ้าท่านติดเม็ดแรกผิดมันก็ผิดถ้าท่านไปตั้งความหวังผิดๆให้เขาตั้งแต่วันแรกแล้วท่านคิดจะไปเปลี่ยนทีหลังมันก็ยากฉะนั้นวันนี้เยอะตอกย้ำอีกครั้งคืออย่างที่พี่ตู่พี่ต้อยบอกเนี่ยคือต้องพูดกับเขาในวันแรกเลย บอกว่าได้แต่ได้แบบมีเงื่อนไข นะคือไม่เข้าก็ได้แต่มีเงื่อนไขก็คือได้แค่นี้นะคะทีนี้อีกมุมหนึ่งก็คือการตอบแบบทวีค่าคือจะบอกว่า บางทีเราก็ feel เฟลฟาวไปเนาะเข้าใจ พี่เรียนมากี่ปีอะ20 ปีเนาะมันนานแล้วเนาะแค่พูดแค่เรียนก็เป็นไงคะ ลมจะใส่ มันแบบอุ้ยมึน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 มันแบบเหมือนแบบเดินไม่ค่อยจะไหวแล้ว เขาก็จะแบบเขาก็จะเหมือนท่านเนี่ยก็จะคำมานะว่าเข้าใจพี่พูดปุ๊บก็จะอ้วกแล้วอะเรียนน่ะนึกออกไหมเหมือนพี่เมย์พูดเมื่อกี้อันนั้นคืออารมณ์ของ prospect จริงๆเลยนะที่เมย์พูดเมื่อกี้นะคะทีนี้น้องก็จะบอกว่าแต่จริงๆอย่างนี้พี่มันมีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันคือถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจเนาะทำงานมาก็ตั้งเหนื่อยแล้วเรียนมาตั้ง20กว่าปีบางคนเรียนถึงด็อกเตอร์มันก็คือมันเรียนเยอะมากแล้วอะให้มาเรียนอีกเราก็จะรู้สึกว่าโหเรียนอะไรวะอะไรเงี้ยหรือบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเก่งแล้วเราทำได้เราเข้าใจแหละเราไม่ต้องเรียนได้ไหมอะไรเงี้ย เราก็จะบอกว่า มันก็แล้วแต่พี่เพราะว่าถามว่าวันนี้ถ้าทำธุรกิจนี้ คิดว่าถ้าอยากทำสำเร็จมากๆถามเขาก่อนก็ได้อยากสำเร็จมากหรือสำเร็จน้อยทุกคนตอบว่าอะไรอยู่แล้วคะ สำเร็จมากอยู่แล้วถูกไหมสำเร็จมาก พี่ว่าถ้าทำธุรกิจเครือข่ายสำเร็จมากต้องมีคนมากๆหรือมีคนน้อยๆ ต้องมีคนมากๆแล้วพี่คิดว่าเวลาเราไปสปอนเซอร์ค่ะเราคิดว่าเราไม่ต้องเรียนก็ได้เราพอทำได้เราพอเข้าใจแหละแต่ถามว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมนี้เป็นคนแบบเก่งแล้วเข้าใจง่ายๆหรือเป็นคนธรรมดาที่ต้องการพัฒนา เป็นคนธรรมดาเยอะกว่าหรือเป็นคนแบบ เก่งแล้วอัจฉริยะมาแล้วแบบไหนเยอะกว่าคะ ธรรมดาเยอะกว่าถามว่าถ้าคนธรรมดาเยอะกว่าแต่ว่าเราใช้แบบความสามารถส่วนตัวเยอะๆนะเราใช้ตัวเองเยอะๆแล้วเราไม่เข้าเรียนรู้ผ่านระบบผ่านฟังก์ชันเนี่ยวันแรกๆทำอาจจะได้เพราะเรายังเอาอยู่เราใช้ความสามารถของเราในการเอาอยู่ถูกไหมคะไปสอนเองไปทำเองไปโค้ชเองทำได้แต่ถ้าวันนี้เราดีกว่าไหมถ้าเราเริ่มต้นแบบถูกๆก็คือเริ่มต้นในการที่โอเคเข้าใจแหละแรกๆมันอาจจะฝืนหน่อยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราถนัดในการมานั่งเรียนสิ่งต่างๆเนี่ยแต่เราเอาตัวเองเข้ามาพอเราเป็นต้นแบบในการทำแบบไหนพอพี่มีองค์กรนะพี่คิดดูพี่ทำหน้าที่แค่แบบพาคนมาพาคนมาพาคนมาง่ายไหม พาคนมาพาคนมากับออกไปสอนออกไปสอนออกไปสอนไหนยากกว่าคะ พาคนมา พาคนมานี่ง่ายมากเลยเพราะฉะนั้นแค่พาคนมาพาคนมาพี่ก็ถ้าทำง่ายๆแบบนี้คนเก่งทำได้ไหม คนไม่เก่งทำได้ไหมคนไม่เก่งก็ทำได้คนเก่งก็ทำได้แต่ดีกว่านั้นก็คือว่าไม่ต้องทำอะไรที่ยากๆทำอะไรที่ง่ายๆก็จะสามารถทำให้เรามีองค์กรขนาดใหญ่ไม่เก่งก็ทำได้เก่งก็ทำได้นะคะไม่มีเวลาทำได้มีเวลาทำได้ยังไงก็ทำได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ทำง่ายๆดีกว่าไหม นั่นแหละเป็นสาเหตุว่าทำไมต้องมาเรียน เพราะเรียนคือแค่เอาตัวเองเข้ามาง่ายกว่าเยอะไหมคะ ง่ายกว่าเยอะมากๆแล้วถ้าเป็นต้นแบบแบบนี้แล้วถ่ายทอดลงไปแบบที่พี่ต้อยบอก4แตก4 6แตก6เนี่ยทุกคนแค่ทำสิ่งเดียวกันเหมือนกันคือเคลื่อนตัวเองเข้ามาง่ายไหมคะองค์กรขนาดใหญ่ที่แบบเข้มแข็งแล้วมีความเป็นมืออาชีพมีเกิดขึ้นได้ไหมคะ เหมือนไม่ค่อยแน่ใจมีเกิดขึ้นได้ไหมคะ คือนกเป็นโรคจิตนิดนึงท่านไม่ตอบดังนกก็ไม่ข้ามไปนะคะได้ไหม ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำเรื่องง่ายๆดีกว่าไหม หรือถามเขาอีกทีบอกพี่อยากทำธุรกิจนี้อยากทำง่ายหรืออยากทำยาก ถ้าอยากทำง่ายๆให้ใช้วิธีง่ายๆคือใช้การพัฒนาคนโดยการเอาไปเรียนกับแบบคนที่เขาเก่งๆเลยเหมือนกับ copy จาก original เลยแบบนี้นะคะให้กับเขาอธิบายให้อธิบายเขาแบบนี้ไปเลยนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งอยากย้ำมากๆเลยว่าถ้าทำธุรกิจนี้มันต้องพัฒนาคนเนาะ อยากจะพัฒนาคนเนี่ยจริงๆแล้วย้ำนะเพราะว่าเมื่อกี้ทั้งสองท่านก็ย้ำแล้วพัฒนาคนพัฒนาอย่างที่อื่นไม่ได้นอกจากพัฒนาได้ที่แค่ในระบบหรือในฟังก์ชันเท่านั้น เพราะอะไรนะคะมันมีคำกล่าวคำหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าผู้นำเนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องเกิดจากการเปลี่ยนทัศนคติและแนวคิด คนจะเป็นผู้นำเนี่ยต้องเปลี่ยนมันไม่ได้แค่เปลี่ยนการแต่งตัวแล้วเป็นผู้นำใช่ถูกต้องไหมคะมันต้องเปลี่ยนทัศนคตินั้นแนวคิดต้องคิดบวกต้องคิดดีคิดเป็นผู้นำมีภาวะนั่นนี่นู่น อันนี้บอกท่านนะคะแต่ท่านไม่ต้องไปใช้ตอบ ผู้มุ่งหวังก็ได้อันนี้บอกท่านก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านว่าถ้าเกิดว่า แค่อ่านหนังสือเนาะ แล้วแบบว่า ทุกคนเป็นผู้นำได้เพียงแค่ซื้อหนังสือเล่มเดียวอ่านท่านว่ามันโลกนี้มันต้องมีอะไรยากไหมคะ เราจะต้องมานั่งเจอกันอีกไหมคะเนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่งเจอกันท่านว่าทุกวันนี้ขนาดคนที่เขาเขียนหนังสือดังๆในการพัฒนาตัวเองอะ เขายังทำคอร์สขายเลยไหมคะ กี่แสนกี่ล้านก็เข้าไหมคะแล้วเต็มตลอดตลอดไหมคะ และอันเนี้ยคนเจ็บจริงตัวจริงไม่มี stand-in มาพูดเองอะถ้าอยากสำเร็จในธุรกิจนี้มาเรียนไหมคะ ก็แค่นี้เองอะง่ายไหม แล้วบรรยากาศและความรู้ต้องมาคู่กันนะความรู้และบรรยากาศถึงจะสามารถเปลี่ยนทัศนคติของคนได้ แต่อันนี้มันลึกแล้วเนาะมันจะเป็นหลักจิตวิทยาท่านจำไว้แค่นี้ผู้นำสร้างผ่านระบบและบรรยากาศเท่านั้นนะคะก็ฝากไว้เรื่องนี้คิดว่าน่าจะเคลียร์เนาะ โคตระเคลียร์ไหมคะ1 2 3พูดอย่างกับทะเลาะกันเลยทีเดียวเชียวนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ถ้าคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ และข้อมูลใหม่ๆจาก Winnership รีบกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะ ให้คอนเทนต์ดีๆจาก Winnership ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลาค่ะ